Player standing.
ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ต้องที่นี้เลยร้าน Majesticshop รับเติมเกมมือถือและเกม พี ซี อย่างเกม Valorant ราคาถูกเติมไวปลอดภัยไม่มี refund ต้องที่ร้าน Majesticshop สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกและ ไลน์ ไอ ดี แอท Majesticshop อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
เอาการ์ตูนเรื่องอะไรไว้ตั้งหลายเรื่อง
เขาปิดเสียงพวกเราหรือเปล่าวะ
หนูว่าใช่
น่าน่าจะปิดเสียงซาดินนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาพี่
ดอกหน้าเลยหน้าอยู่ข้างหน้าเลยหน้า
อุ้ยมีคนอุ้ย
Spike down A.
วอล
Last player standing.
One dead. สวยพี่สองตัวในไซส์ไม่โลเลยสองตัวเนี้ย
เยี่ยม
เฮ้ยเลยหน้าปิดไมค์พวกเราหรือเปล่า
Spike planted.
เขาอาจจะไม่ได้ปิดไมค์แต่เขา
เขาเขาบอกเปล่า
คือถ้ามาบอก
เขาได้ยินเราอยู่
บอกมาเลยนะครับพูดพูดไมค์เข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยน้ำเมื่อไหร่จะหายเนี่ย
สี่ข้างล่าง
Enemy remaining.
เอ้
ไม่ได้
ยแม่งเม็ดหนึ่ง
นี่น่าจะวอลแบง
เฮ้ยมีส่วนนี้หว่าเราดันไม่ใช่ไหม
พี่พี่
Return to dust. My ultimate is ready.
โอ้
Good attempt.
ไอ้ซาเสียโอ้
โม่เออ
One enemy remaining.
โมอยู่ในสโมก
เออ
ไฟดรอปครับไฟดรอปสโมกครับ
Barrier created.
แชมเบอร์เม็ดเดียว
One enemy remaining.
กลับมาก็ได้นะกลับเราลงไฟก็ได้นะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทางมีทางมี
มึงกระโดดมึงกระโดดมึงกระโดดมั้ง
ยัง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 มาทาง
อ่ะวิ่งวิ่งมาอีกรูแล้ววิ่งมาอีกรูแล้ว
Last player.
โอ้ยเทรดช้าเนี่ยรอเบรกใช่ไหมโมดูเทรดอะ
ไม่ได้ล้อเลยโอ้โห
โมรอเบรกได้เนี่ยดูดิรอเบรกเทรด
ไปละเอ้าไอ้เหี้ยทำไมสมไอ้เหี้ยทำไมสโมกกูกระเด็นกลับมา sorry ไอ้เหี้ย smoke กระเด็นกลับมาไอ้ตลกขอขอขอไม่ทันแล้วจะจูบให้เพื่อนมาหน่อย
มามาเข้าได้
ไอ้เหี้ยนี่อยู่เอนะแล้วก็กำลังวิ่งมาซีที market
ขอฮิวด้วยได้ไหม
sorry เลยนะ
แต่หนูเช็คให้ได้นะ
อ้อ หวยยิงหวยเลยว่า
พี่ไม่ต้องเล่นนะ
เกิด market ไม่ใช่ ซีที นั่นแหละโมอยู่งั้น
Last player standing.
อ้าว
ขอโทษพี่
เอาเอาไฟบัง
Hurry to get
เอาไฟบังเอาไฟบัง ทางโทรพอร์ตโอ้ย
เจ็ดอยู่นิดนะ
ระวังระวังซีทีเรานะ
Last player standing.
อ่าโอเค อ่า ได้
อื้อหือไอสัตว์สองเม็ดไม่เข้าหัว
มันรู้แล้วป่ะ ไอ้ชื่อแม่งเลยบอกมาเฉยเลย
Standing in between us and victory.
นั่นไง
สวยพี่สวยในไซน่าจะไม่มี
ทุกคน โอ้
ทำผมหน่อย
ประตูแตก
ทาวเวอร์ตัว ทาวเวอร์ออกไปแล้ว เอ้าเหี้ยสองตัว
Player standing.
ตัว
ไม่โดนไอ้น้อง เอ้าเหี้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
พี่ต้องชุบขึ้นมานะ
อยู่ไหนกันก่อน
แพท
เออกูตาย
ไปใกล้แฟนหน่อย
อยู่ market ตัว
Last player standing.
โอ้ยเหี้ยผมช่วยไม่ได้ว่ะ โทษเลย
Enemy remaining.
ขวา โอ้โหโทษเลย ทุกทีปลาสลับด้านไม่ใช่เหรอมึงเนี่ย
ลองเก็บให้
โอ
โอ้ยอ๋อ้
ออปเปเรเตอร์
อ่ะ
โอ้เคลโล วัน
บอกแล้วเคโอรู้ดี
เผลอไปบอกว่าวันเซเวนตี้อะไรเงี้ยร้อยเจ็ดสิบ เกลร้อยสิบเจ็ดพี่ เกลโลมาก เกลอยู่ในไซส์
เอ้า แอบมันอยู่ตรงไหน วะ
Where are you? Thirty seconds left.
โอ้รับดับขึ้นมาสูงด้วยไปด้วย
Three down.
มีตัว
Here.
สองตัว
Player standing. Enemy remaining.
Four down.
เปิดแม่มาทีไอ้เหี้ย
ไม่ใจเย็น
เออใจเย็น
Today I was
One enemy remaining.
เอ้าไอ้เหี้ย
ลากพี่ลากพี่
ก็มีตัวเดียวนะกำลัง
Enemy remaining. Spike down mid.
เอ่อตัวนี้อยู่อยู่ที่สโมกอะ
โอ้ยเฟส
I know exactly where you are.
ไปเล่นตัว
Jet grounded. Your duty is not
มีหน้าอยู่เลย
I'm not. One day for you.
Enemy remaining. Defenders win.
Mark one.
โอเค
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.